หญิง giant liv
สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวจักรยานสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ยี่ห้อ giant liv มาดูกันครับว่า คันนี้มันมีอะไรบ้าง ผมเริ่มเหมือนเดิม ที่เดิมเลย
105เหมือนเดิม
shifter หน้าเป็น105ครับผม โอเคครับ มาดูกันครับ นี่ ไม้นี่เป็นไม้ cat eye
ล้อเป็นอุลตร้าทีม
เบรกเป็น105เหมือนกัน เฟรม
ถอดของเก่าลงไปใส่
ครับ นี่เฟรมเป็นเฟรมคาร์บอนนะครับ ดูซะหน่อยชัดๆซะหน่อยสวยมากคันจริงสวยดี นี่ แวบวิบวับวิบวับ นี่ใจแอนนี่หลักอานเขา เลื่อนลงมาดูให้ชัดเฟรมเขาเป็นทรงนี้ครับปรื๊ด โอ้ เอามาก็หลัก สับจานหน้า สับจานหน้าก็เป็น105จานหน้าก็105เหมือนกัน ใช้ ขนาดจาน52 36ฟัน โอ้นี่ผู้หญิงปั่นนะครับใช้52เลยนะ ตีนผีอันเทก้าครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็เบรกหลังครับ เบรกหลังก็105นี่เฟรมเพิ่งได้มาเมื่อวานเขาประกอบเมื่อวานเลยเนี่ย โอ้ดูดิ นี่ยังคาอยู่เลยโอ้ราคายังติดอยู่เลย ดูล้อครับ
อุลตร้าทีม
อันนี้ล้ออุลตร้าทีมครับนี่ ดูยี่ห้อ จะนั่นแหละประมาณนี้ ล้ออุลตร้าทีม อันนี้ล้อหลัง หลังก็ประมาณนี้อึ๊บ ล้อก็ของอุลตร้าทีมครับจบแล้วครบคันละ นี่ผมก็จะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ